ศัลยกรรมดูดไขมัน ทางลัดความสวยที่ต้องแลกมาด้วยอะไรบ้าง ก่อนจะทำต้องรู้ดูให้เคลียร์มีคำแนะนำจากคุณหมอค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าข้อมูลในเทปนี้เนี่ยโอได้รับคำแนะนำมาจากศัลยแพทย์จริงๆ ไม่ได้นั่งเทียนเขียนเองแต่อย่างใดนะคะ แต่คุณหมอเนี่ยไม่ประสงค์จะเอ่ยนาม แต่ก็ใจดีให้ข้อมูลมาค่ะ คือจากเคสที่เกิดขึ้นกับกรณีของอดีตรองผู้ว่าเมืองคอนที่ทางครอบครัวเนี่ยออกมาร้องผ่านสื่อนะคะว่าต้องการจะดำเนินคดีกับคลินิกศัลยกรรมแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง หลังจากที่น้องสาวของเขาเนี่ยไปทำศัลยกรรมดูดไขมันแล้วเสียชีวิตค่ะ คือตอนนี้เนี่ยทางครอบครัวติดใจสาเหตุการตายมาก เพราะว่าตัวผู้ตายเนี่ยก่อนหน้านี้แข็งแรงดีไม่ได้มีโรคอะไรนะคะ ก็ต้องไปตรวจสอบ ซึ่งขั้นตอนก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบแหละว่าท้ายที่สุดแล้ว เหตุที่เกิดขึ้นมาจากความผิดพลาดของหมอ ไม่เชี่ยวชาญของหมอ มาจากตัวอุปกรณ์ หรือมาจากตัวผู้เสียชีวิตเอง เรื่องคดีความก็ว่ากันไปนะคะ แต่จากเคสข่าวที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้ละโอเนี่ยฉุกคิดนะว่า ถ้าเราจะตัดสินใจทำศัลยกรรมดูดไขมัน มันมีอะไรที่เราต้องรู้บ้าง มันมีความเสี่ยงมากมายขนาดไหน และเรารู้จักการทำศัลยกรรมอันนี้ดีหรือยัง มี4ข้อมาแนะนำค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าการทำศัลยกรรมในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ธรรมดามาก easy easy มากๆ ใครๆเขาก็ทำกัน เรื่องของการดูดไขมันเนี่ยมันก็มีมานานแล้วทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทย เป็นอันดับ2ที่คุณผู้หญิงนิยมทำศัลยกรรมในปัจจุบันเลยแหละ เพราะว่าบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องสัดส่วนอยากให้มันเล็กลงเฉพาะจุดใช่ไหมทำด้วยวิถีทางแล้วไม่ดีขึ้นก็ดูดไขมันเนี่ยแหละ แต่เรื่องที่คุณต้องทำความเข้าใจก็คือว่าทุกๆการทำศัลยกรรมนั้นมีความเสี่ยงค่ะก่อนจะทำต้องศึกษาข้อมูลความเสี่ยง แล้วก็ side effect หรือว่าผลข้างเคียงของการทำศัลยกรรมนั้นๆ ก่อนที่ตัดสินใจทำ เพราะว่ามันมีตั้งแต่บางคนทำเสร็จแล้วไม่เป็นอะไรเลย มากจนถึงกระทั่งเสียชีวิตก็มีค่ะ ต้องดูก่อนว่าเราสามารถที่จะรับกับ side effect นั้นๆ ผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นไหวหรือเปล่า2ค่ะคุณหมอแนะนำว่าก่อนทำควรตรวจร่างกายแล้วก็ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจทำโดยเฉพาะบางคนที่มีโรคประจำตัว เพราะว่าร่างกายของเราแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ความรับได้ความถูกกับยานั้นยานี้ก็แตกต่างกันไปด้วย เราควรจะต้องรู้จักร่างกายตัวเองก่อนว่าเป็นยังไง แล้วก็ไปปรึกษาคุณหมอก่อนทำค่ะ 3. เมื่อได้คุณหมอที่พอใจจากรีวิวต่างๆแล้วต้องเช็คว่าเป็นหมอจริงหรือว่าหมอเก๊แล้วตรวจสอบได้ยังไงล่ะ คุณต้องดูใบนี้ค่ะ นี่ใบสพ6ค่ะ จะเป็นใบคล้ายๆกับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพแพทย์นั่นแหละ แปะอยู่ที่คลินิกก็ขอดูเลย บางคลินิกเขาก็ตั้งอยู่เลย พอเห็นปั๊บนะคะ คุณก็จำชื่อสกุล แล้วก็มา search บนเว็บไซต์ของแพทยสภานี้นะคะ นี่ พอ search เสร็จปั๊บเนี่ย คุณก็ดูเลยว่าหน้ากับชื่อสกุลเนี่ยตรงกันไหมตรงกับที่ร้านไหม แล้วในใบเนี่ยมันก็จะบอกว่าคุณหมอเนี่ยเขาถนัดด้านไหนมา ถ้าเกิดมีข้อมูลตรงกันทุกอย่างเนี่ยก็สบายใจได้ค่ะว่าหมอจริงไม่ใช่หมอเก๊แน่นอน แต่ถ้าไม่มีข้อมูลสันนิษฐานไว้ก่อนนะคะว่าอาจจะเป็นหมอเถื่อนก็ได้ น่ากลัวมากนะส่วนข้อ 4 อันนี้เป็นคำแนะนำจากคุณหมอเล็กๆน้อยๆนะคะว่าคือในปัจจุบันเนี่ยตามคลินิกต่างๆมันมักจะมีโปรโมชั่นว่าดูดทั้งตัวแล้วคิดราคาแบบเหมาๆใช่ไหมแต่ว่าในการทำดูดไขมันแต่ละครั้งคุณหมอแนะนำว่าปริมาณไขมันที่ออกจากร่างกายเราเนี่ยมันมีขีดจำกัดนะคือมันไม่ควรเกิน 5-6 ลิตรต่อครั้งไม่งั้นเนี่ยร่างกายเราจะสูญเสียไขมันในปริมาณมากและอาจทำให้เราเกิดอาการช็อกได้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญแล้วก็เคสของคุณหมอที่เป็นผู้ทำด้วยนะคะว่าคุณหมอเขาประเมินว่ายังไงแต่อันนี้คือบอกไว้เป็นข้อมูลเฉยๆเราจะได้มีข้อมูลอยู่กับตัวด้วยว่าเรารู้ข้อมูลมาบ้างนะมันควรจะเป็นอย่างนี้นะอะไรประมาณนี้จะได้มีข้อมูลไปปรึกษาคุณหมออีกทีนะคะแต่สุดท้ายแล้ววิธีการลดความอ้วนที่ดีที่สุดที่คุณหมอแนะนำนั่นก็คือ วิธีทางธรรมชาติค่ะแค่เพียงคุณกินอาหารให้ครบ5หมู่นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอเลิกทานพวกชาบูหมูกระทะทุกๆเย็นหรือว่าไข่มุกอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีหุ่นที่ดีสวยหล่อแบบสุขภาพดีอายุยืนนานมันจำเป็นนะคะเพราะว่าต่อให้คุณไปดูดไขมันมาแล้วแต่คุณยังใช้ชีวิตแบบเดิมกินเหมือนเดิมเนี่ยสุดท้ายไขมันก็มาสะสมใหม่แล้ววิธีธรรมชาติเนี่ยมันทำให้คุณไม่ต้องเจ็บตัวไม่เสี่ยงแล้วก็ไม่เสียเงินอีกด้วยค่ะข้อมูลเมื่อกี้ไม่ได้ลอกมาจากหนังสือสปช.หรืออะไรแต่อย่างใดนะแต่มันคือความจริงอ่ะนี่ใครก็ต้องรู้เนาะก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันและนี่คือ4ข้อที่คุณหมอแนะนำค่ะยังไงทางเลือกที่ดีที่สุดในการลดน้ำหนักก็คือวิธีการทางธรรมชาติการดูดไขมันเนี่ยขอให้มันเป็นทางเลือกสุดท้ายจริงๆเถอะสำหรับคนที่ลองมาแล้วหมดทุกทางแต่ว่ามันไม่สำเร็จสักทีอ่ะคุณเลือกดูดไขมันได้แต่ก็อย่าลืมดูข้อมูลทั้งหมดที่มีก่อนที่จะตัดสินใจนะคะด้วยความเป็นห่วงจากโอและก็คุณหมอค่ะ